ต่ายชุติมาตอบแซบถูกด่าว่าเกาะกระแส ว่าที่นายกพิธาลิ้มเจริญรัตน์จุดเปลี่ยนที่ทำให้ไม่สามารถไปต่อได้กับคุณพิธาถ้าโดนขอแต่งงานรอบสองจะแต่งหรือเปล่าอาจารย์ยิ่งศักดิ์เห็นออร่าเชียร์สตรีหมายเลขหนึ่งโชว์แหวนที่แรกเขินแทนตอนเป็นแฟนเรียกกันว่าอะไรต่ายตอบแซบเหน็บอะไรพิธาโดนไล่ไปอยู่เงียบๆสาเหตุจริงๆไปต่อกันไม่ได้เผยร่วมกันวางแผนอนาคตลูกตอบข้อสงสัยแหวนแต่งงานที่นิ้วมายังไงอดีตภรรยาว่าที่นายกคนต่อไปต่ายชุติมาขอเคลียร์ทุกประเด็นพร้อมหนุนพิธาลิ้มเจริญรัตน์เป็นนายกรัฐมนตรีแบบออกหน้าออกตาความสัมพันธ์ครอบครัวอบอุ่นดีมากทำทุกสิ่งทุกอย่างเพื่อลูกสาวต่ายชุติมาออกมานั่งเคลียร์กับอาจารย์ยิ่งศักดิ์ในรายการคนดังนั่งเคลียร์ตอนหนึ่งเนี่ยถามว่าเหมือนเคลียร์ถ่านไฟเก่าคุณพิธาเขามาจีบเราตอนมหาวิทยาลัยหรอต่ายเนี่ยตอบว่าตอนเรียนมหาวิทยาลัยเขาสนใจการเมืองตั้งแต่เมื่อไหร่ต่ายเผยเขาเคยเล่าว่าตั้งแต่ประถมนั่งดูข่าวการเมืองตั้งแต่อยู่นิวซีแลนด์เป็น passion เขาเลยเรื่องนี้เขาแก่กว่าต่ายกี่ปีต่ายเนี่ยตอบว่า7ปีเวลาเขาเรียกเฮียหรือเรียกพี่สาวต่ายเนี่ยก็เผยว่าเรียกที่รักวันนี้ไม่ได้เรียกแล้วแชร์รูปแต่งงานคนมองว่ายังว้าวอนกันอยากเขี่ยถ่านไฟเก่าหรอต่ายเนี่ยเล่าว่าเหมือนมีแฟนคลับเขาโพสต์คลิปแต่งงานกับคุณพิธาเราก็เลยแซวแฟนคลับเฉยๆโพสต์ไปไม่ได้คิดแค่แซวเล่นแต่เราห้ามความคิดใครไม่ได้ที่โพสต์ไปแค่ support เขาเฉยๆถามว่ามีคนเหน็บแนมเสียดายอะไรรักถึงมาโพสต์สาวต่ายเนี่ยก็เลยบอกว่าเป็นนิสัยที่ไม่ดีควรหยุดทำอะไรที่ไม่จริงเราจะผ่านๆไม่รู้แล้วพูดทำไมคุณพิธาเป็นกระแสถูกจับตามองอย่างมากเราต้องพลอยกลายเป็นเป้าสายตาไปด้วยทั้งที่เราอยู่นิ่งๆมาตั้งนานแล้วสาวต่ายเนี่ยก็ยอมรับว่าไม่ได้คิดอะไรมากจังหวะชีวิตคนเราก็อย่างนี้ทุกอย่างผ่านมาก็ผ่านไปเดี๋ยวสุขเดี๋ยวทุกข์สลับกันไปเป็นสัจธรรมชีวิตอยู่แล้วเหมือนปงปงต่ายเนี่ยก็ยอมรับว่าทุกอย่างไม่มีจีรังยึดติดมากไปก็ทุกข์อยากใช้ชีวิตทุกวันให้มีความสุขดีกว่าพยายามโฟกัสอะไรที่เรา happy ถ้าไม่มาทำอะไรเราเดือดร้อนช่างมันเถอะถามว่างานบันเทิงก็ไม่ได้มีอะไรอยู่ๆชื่อต่ายชุติมาก็กลับมาถูกพูดถึงคนมองว่าเกาะกระแสพิธาอดีตสามีสาวต่ายเนี่ยก็เลยบอกว่าเราก็แค่เล่น IG มันเป็นกระแสก็ห้ามอะไรไม่ได้คุณพิธาเขาเข้ามาคอมเมนต์มากดไลค์อะไรบ้างไหมไม่มีมีแค่มาส่องสตอรี่ที่คุณพิธาเขาชอบพูดว่าเขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวรู้สึกยังไงสาวต่ายเนี่ยก็เลยบอกว่าถ้าเขาเป็นพ่อเลี้ยงเดี่ยวเราก็เป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวเรื่องชีวิตคู่มีเจอคอมเมนต์ให้อยู่เงียบๆไม่ต้องมาเสนอตัวว่าเราเป็นใครบ้างไหมสาวต่ายเนี่ยก็ยอมรับว่าก็มีบ้างอยู่เงียบๆดีแล้วแต่เราทำอาชีพการงานตรงนี้เป็นนักแสดงเรื่องปกติที่ เรื่องส่วนตัวจะออกสู่สาธารณะบ้าง ถ้าฝ่ายตรงข้ามที่ไม่ชอบพิธามาขุดคุย เรื่องต่ายไปทำร้ายพิธารู้สึกยังไง ต่ายเนี่ยก็ลั่นเลยว่า อยากให้แยกแยะเรื่องส่วนตัวและเรื่องงาน มันไม่แมนเวทีการเมือง แล้วเอาเรื่องส่วนตัวเราเป็นเครื่องมือทำร้ายเขา อยากให้ใช้ฝีมือการทำงานต่อสู้กันดีกว่า ไม่ได้ใช้ชีวิตคู่กับพิธากี่ปีแล้ว สาวต่ายเนี่ยก็เลยตอบว่า 5 ปี ไม่ยุติธรรมกับพิธาไหม ถ้าเจอขุดคุย ไม่ยุติธรรมกับทั้งคู่ สู้กันซึ่งหน้าดีกว่า ต้องดูแลตัวเอง ไม่ให้ตกเป็นเครื่องมือทางการเมือง ต่ายเนี่ยก็ตอบว่า ตอนนี้เราดูแลตลอด อะไรที่พูดได้ เวลานี้พูดไม่ได้ ห่วงเป้าสายตาจะมีคนวิ่งเข้าหา เพื่อหาอะไรบางอย่าง เพื่อดิสเครดิตว่าที่นายกต่ายเนี่ยก็ตอบว่าเราก็อยากให้มันเกิดขึ้นเลย ครอบครัวสมัยใหม่ที่พ่อแม่ไม่ได้อยู่พร้อมหน้า ปัจจุบันมีครอบครัวแบบเดียวกันให้เห็น จนเป็นเรื่องปกติ ร่วมวางแผนอนาคตลูกในอนาคต ต่ายเนี่ยก็กล่าวว่ามีอายุเท่านี้จะเรียนประมาณไหนดี ช่วงนี้ส่งเรียนอะไรดี ที่เหมาะกับลูก เอาตามความชอบความถนัดของลูก สวยอย่างนี้โสดมา 5 ปี มีคนมาจีบบ้างไหม สาวต่ายเนี่ยก็ยอมรับว่ามีบ้าง มีคนพิเศษบ้างไหม ก็มีดูใจกันอยู่ ถ้าต้องสมรสอีกครั้ง สาวต่ายเนี่ยก็ยอมรับว่าต้องคิดเยอะๆ เพราะว่ามีลูกแล้ว ต้องให้ความสำคัญกับลูกก่อน ต้องดูว่าเขาเข้ากับลูกเราได้ไหม รักลูกเราหรือเปล่า อ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังจากปากสาวคุณต่ายกันหน่อยดีกว่าค่ะว่าสาเหตุอะไรที่ทำให้ไม่ได้ไปต่อกับคุณพิธาไปไม่ได้กันจริงๆ พูดได้ไหมอ่ะ เดี๋ยวเราไปฟังจากปากสาวต่ายกันเลยดีกว่าค่ะ
ของคุณต่ายกับคุณพิธาไม่สามารถเดินไปต่อได้ อยากจะพูดไหมคะว่ามันสาเหตุของมันทั้งหมดเลยอ่ะมันเกิดจากอะไรคะที่ทำให้เราไปต่อกันไม่ได้จริงๆ
ก็น่าจะเกิดจากการเราไม่สื่อสารด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะคือเหมือนกับว่าถ้าฝั่งหนึ่งย้อนยวนยอมเพื่อให้แบบปัญหามันผ่านไปอ่ะบางทีมันจะกลายเป็นสะสมอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็แบบรู้สึกว่าก็ได้ประสบการณ์มาว่ามีอะไรก็ควรจะแบบพูดออกมาพูดตรงๆมีอะไรก็ปรึกษากันอย่างเงี้ยค่ะ
ทำอย่างไรที่จะทำให้ความรักประคับประคองได้ยืนนานคะเดียนอยากให้คุณต่ายพูดนิดหนึ่งค่ะ
ก็จริงๆต้องแบบเหมือนมีความจริงใจต่อกันอะแล้วก็พยายามนึกถึงความรู้สึกของอีกฝ่าย ถ้าเกิดว่าเป็นอย่างเงี้ยมันก็จะแบบสามารถอยู่กันได้นาน เพราะว่าเรามีความแบบเห็นอกเห็นใจกันนะคะใจเขาใจเรา
ค่ะ เสียใจไหมคะที่เกิดมาครั้งหนึ่งในชีวิตตัดสินใจแล้ว แล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จกับคำว่าชีวิตคู่
มันก็คงเป็นมีจุดหนึ่งที่เสียใจแต่ว่าพอมันผ่านไปมันก็เป็นกลายเป็นว่ามันเป็นประสบการณ์ที่สอนให้เราเติบโตขึ้นอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็รู้สึกว่าไม่ว่าเรื่องอะไรเกิดขึ้นในชีวิตคือมันก็ดีหมด
ค่ะ
เพราะว่ามันก็สอน สอนเราไปด้วยอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ
ให้เราแบบแข็งแกร่งขึ้น
ถ้ามีผู้ชายคนหนึ่งมาคุกเข่าขอแต่งงานแล้วก็เอาแหวนเพชรมาให้เนี่ยจะตัดสินใจแต่งงานเลยไหมคะ
เราก็ต้องดูก่อนว่าณ จุดนั้นแบบเรามั่นใจกับเขาแค่ไหนอะไรเงี้ยค่ะเราก็ต้องแบบแต่ถ้ามั่นใจก็คง say yes อะไรเงี้ยแต่ว่าถ้ายังไม่มั่นใจก็คงแบบดูๆกันไปก่อนเนี่ย
พยายามมองนะคะว่านิ้วนางใส่แหวนเพชรแล้วหรือยังแต่เดียนเห็นที่นิ้วชี้มันก็ไม่น่าจะใช่แหวนมั่นแหวนแต่งไหมคะ
มันผิดใจนิดนึง
อุ้ย แสดงว่ามีคนให้แล้วแต่ผิดไซส์เหรอคะอุ้ย
นิดนึง
เราไม่พูดดีกว่านะคะเรื่องนี้
มันเป็นแหวนแฟชั่น
เอาแหวนแฟชั่นนะคะโอ้เดียนใจหายแวบเลยนะคะ
ขอบคุณนะคะแฟนคลับอยากขอบคุณแทนคุณทิมแล้วกันสำหรับแฟนคลับทุกคนเลยเพราะว่าก็รู้สึกว่าทุกคนเนี่ยเป็นกำลังใจที่ยิ่งใหญ่เป็นกำลังใจที่ดีมากๆให้กับคุณทิมเขาจะได้มีแรงผลักดันมีกำลังใจในการทำงานแล้วก็มีพลังในการดูแลประชาชนต่อไปอะค่ะ
สำหรับตัวอาจารย์ยิ่งศักดิ์นะคะวันนี้เป็นครั้งแรกได้มีโอกาสมาเจอนะคะเดียนว่าคุณต่ายเป็นคนมีราศีมากเดียนว่าคุณต่ายเหมาะกับคำว่าสุภาพสตรีหมายเลขหนึ่งค่ะเดียนคิดไปเองแล้วก็เดียนก็คิดว่าถ้าเป็นไปได้เดียนก็อยากให้เป็นวันนั้นและเดียนก็อยากเห็นน้องพี่พิมพ์มีความสุขอยู่ในอ้อมกอดของคุณพ่อพิธาและก็คุณแม่ต่ายนะคะ
งานนี้เรียกได้ว่าทำเอาสาวต่ายชุติมาเนี่ยออกมาตอบหลายข้อสงสัยให้ทุกคนเนี่ยได้เคลียร์กันชัดๆไปเลยทีเดียวค่ะเกี่ยวกับเรื่องอดีตสามีอย่างพิธาลิ้มเจริญรัตน์ว่าที่นายกของประเทศไทยคนที่ 30 นั่นเองค่ะงานนี้ทางด้านสาวต่ายเนี่ยก็ออกมาตอบที่หลายคนเนี่ยสงสัยแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะเรื่องแหวนแต่งงานเนี่ยก็บอกว่าเป็นแค่แหวนแฟชั่นนั่นเองค่ะส่วนที่โดนถามว่าถ้ามีผู้ชายเนี่ยมาขอแต่งงานรอบสองจะแต่งหรือเปล่าอันนี้เนี่ยสาวต่ายเนี่ยก็ต้องขอบอกว่าก็ต้องดูด้วยว่าพร้อมที่จะแต่งแล้วหรือเปล่าและผู้ชายคนนั้นเนี่ยเข้ากับลูกเราได้หรือไม่อันนี้ก็ต้องรอดูต้องพิจารณากันอีกทีค่ะแน่นอนว่าสาวต่ายเนี่ยก็ออกมาตอบที่หลายคนสงสัยแล้วเป็นที่เรียบร้อยค่ะยังไงก็เป็นกำลังใจให้กับทั้งสาวต่ายชุติมาและพิธาลิ้มเจริญรัตน์ด้วยนะคะถ้ามีอะไรมาอัปเดตเนี่ยทางเพจมาดามเม้าท์ก็จะอัปเดตให้กับคุณผู้ชมได้รับชมได้ติดตามกันอย่างแน่นอนค่ะ